ซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าดีหรือเปล่า อืม อันนี้ก็ภาษาคืออ๋อ เอ็กซ์ คิว ป่ะ ไม่รอดหรอกมึง โอเค อืมวุ้แล้วก็อืมโอ้ยเรียบร้อยชนะเฉย อย่างตึง โคตรตึงโคตรอันตราย หัวเข้าไปโอ้โห อืม อืมเลเจนเดย์ ตีป้อมก่อนแป๊บนึงโอเคสวย บูรุ โอ้ยคุณนวดเธอเลยโอ้ย โอ้ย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 อืม รูดเข้าไปโอ้โหเรียบร้อย โอเคครับผม ไหนล่ะกูอ่านยัง อ่านแล้วอ่านแล้วโอเค โอเควันนี้เรามาเล่นเป็น Mobile Legends อืม อันนี้คือผม <laughs> นี่หัดเล่นใหม่ๆนะตอนนี้กำลังเป็นกระแสดราม่า อาร์ วี กับ Mobile Legends อยู่ แล้วประเด็นคือผมไปอ่านคอมเมนต์นะ หลายหลายคนเขาไม่ชอบแบบว่า Mobile Legends มันดีอย่างงู้นดีอย่างนี้บลาบลาบลา ซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าดีหรือเปล่า อืม อันนี้ก็ภาษาคืออ๋อ เอ็กซ์ คิว ป่ะ ไม่รอดหรอกมึง อืม ซึ่งผมก็หยิบตัวนี่ผมจำไม่ได้ละชื่อชื่ออะไร ต้องต้องเอาจำหมดแล้วนะเออ เกมนี้คือพอแล้ว Mobile Legends ไม่ใช่เออ Mobile Legends ถูกแล้ว เนี่ย และสามารถแบบเนี่ยตีป้อมแบบโอ้ชิบหายละ อืม ถูเข้าไป อันนี้ถ้าปอดนะอันนี้ เนี่ย เนี่ยเรามาเล่นครั้งแรกก็ประมาณนี้แหละแต่มันก็ไม่ต่างอะไรกับไอ อาร์ วี มากเกินไปน้องแต่ที่แตกต่างคือเนี่ย มันสามารถจบป้อมได้ง่ายมากเลย Mobile Legends เห็นไหม เนี่ย ง่ายๆครับ Mobile Legends ตาแรกความจริงไม่ได้ตาแรกหรอกตาที่สองนี่แหละทุกคน โอ้โหเดี๋ยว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 ตีป้อมก่อนตีป้อมโอเคสวยมามาอันนี้ชวดปังเข้าไปสวย โอ้โห นี่แหละทุกคนเล่น Mobile Legends ตาแรก ชิวๆน้อง หืมสิว โอ้โหเดี๋ยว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 ทำไมป้อมตีเรา โอ้โหไม่ตายเหรอเพื่อน โอ้โหเยอะเยอะตีนเยอะตีนเยอะโอ้มีการขังด้วย โอเค อืมวุ้แล้วก็อืมโอ้ยเรียบร้อยชนะเฉย อย่างตึง โคตรตึงโคตรอันตราย หัวเข้าไปโอ้โหโอ้โหหุยจะตุยละ ถอยก่อนนี่โอ้โหวับกลับบ้านทุกคน อย่างสุด
Let's play with our food for a bit longer.
อืมนี่แหละ สวยเออมึงได้ค่าหน่อยเพื่อนเออขึ้นมาขึ้นมา เอาจริงผมไม่รู้ว่าอันนี้มันเป็นอะไรอะไรนะเลยละ อืม เอาเชี่ย <laughs> มันเป็นไอ้ บอทเออบอทดีกว่าเกมนี้ก็ง่าย <laughs> เพิ่งสามนาทีเองจะจบป้อมแล้ว เอาจริงถ้าเป็นคนจริงๆมันน่าจะจบช้าอยู่มั้ง แต่เขาบอกว่ามันจบไม่เกินสิบสองนาทีอ่ะเพราะมัน snowball ง่าย Mobile Legends อือหือ เร่เจนเดอร์ โอ้มเข้าไป combo อือหือ ไม่รู้นะทุกคนแนะนำได้นะว่าตัวไหนดีตัวไหนเก่งนะอืมผมยังไม่ได้ซื้อตัวเลย เล่นตัวนี้ไปก่อนนะกันเกมนี้ เฮ้ยอันนี้กูนึกว่าลูอี้เมื่อกี้ สวย โคโรเข้าไปมาดีน้อง โคเข้าไป โคเข้าไปไม่ได้ฆ่าสักตัว ตัวสันอืม อาติโอ้มหายไปครึ่งหลอด ตีไปฮะสโนบอลโอ้ยแช่แช่แช่ ชิดแฮปปี้ อืม อืม เลเจนเดย์ ตีป้อมก่อนครั้งหนึ่งโอเคสวย บูรุ โอ้ยคุณว่าสวยเลยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยอืม รูทเข้าไปโอ้โหเรียบร้อย อืมกูจะตุยแล้วเนี่ยเพื่อนเลย นี่ผมจะตายแล้วอ่ะ อืม จังหวะนะจังหวะสวน จังหวะสวน อือหือเนี่ย โอ้ยชิบหายละ ถอยก่อนถอยก่อนเดี๋ยวโดนชัดดาว แม่นี่แหละถ้ามันเล่นครั้งแรกมันก็จะตึงมาก อวยตัวเองก่อน ดูเลือดหรือเปล่า <laughs> เอามีเลือดเพิ่มอยู่ได้อยู่ได้อยู่ อันนี้คือ
As I embrace the call
คือ อือฮึกดเข้าไป กดรั้วเข้าไปชาร์จไปโอ้หาย
The abyss has no
อือหือ legendary ตึงจัดเลยเหรอไป จบเกมฮะ <laughs> เป็นครั้งแรกที่มัน Mobile Legends เขาว่ามันดีมันมันหลากหลายนะทุกคน โอเคก็จบไปแล้วฮะเกมนี้ แน่นอนครับบอทแน่นอนผมว่ายังไงก็บอท
Victory!
Victory นี่โอ้โหตึงจัด เพิ่งเพิ่งสี่ทุกคนตบบอทไปก่อนนะ อืม เอ็ม วี พี เฮ้ยตัวนี้คุ้นๆโหไทย ไทยล้วนๆ